ขั้นตอนการจัดเตรียมไม้นะคะ เพื่อทำเป็นด้าม อันนี้เป็นขั้นตอนของการเขย่านะคะ แล้วก็จัดเตรียมก้านมะพร้าวนะคะ เขย่าเพื่อแยกระหว่างก้านสั้นกับก้านยาวออกจากกันนะคะ เพื่อนำไปตีแล้วก็ถักต่อไปค่ะ โดยเขย่าประมาณ 2-3 รอบค่ะ เพื่อแยกออกจากกันนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็นำมาชั่งค่ะ โดยก้านสั้นเนี่ยนะคะ ชั่งประมาณ 1.5 ขีดนะคะ มัดไว้ แล้วก็ก้านยาวอีก 4.5 ขีดค่ะ รวมเป็น 6 ขีดนะคะ แล้วก็มัดรวมกัน ขั้นตอนนี้คือการเตรียมเพื่อที่จะนำมาตีให้แน่นแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ เริ่มจากการคัดแยกนะคะ แล้วก็แบ่งให้จำนวนพอเหมาะนะคะ นำก้านสั้นนะคะ มาต่อกับก้านยาวนะคะ โดยเว้นระยะห่างประมาณหนึ่งนะคะ รัดด้วยลวดค่ะ ตีด้วยค้อนนะคะ ให้แบน นี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทำไปทั้งหมดประมาณ 10 อันนะคะ ต่อไปเป็นวิธีการถักแล้วนะคะ เราจะถักจากไม้ที่เรานำมาทำเป็นรูปกางเขนตรงด้ามนะคะ เราก็จะเริ่มถักจากตรงนี้นะคะ ถักไปเรื่อยๆก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แต่ว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ จะต้องนำไปรัดลวดก่อนนะคะ เพื่อให้ไม้กวาดเนี่ยมันแน่นนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนของการรัดลวดนะคะ เราจะรัดลวดเพื่อให้ไม้กวาดเนี่ยแน่นขึ้นนะคะ พอรัดลวดเสร็จเราก็ตีให้แน่นนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนของการบรรจุเพื่อจัดส่งค่ะ 1 มัดจะมีทั้งหมด 10 ด้ามนะคะ